สองแล้วไอพ่อนอะไรไอพ่อนไอพ่อนอายุเท่าไหร่
ชอบเจ็ด
โอเคโอ้ยก็รุ่นเรื่อยแหละถึงเราห้องเรื่อยทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยขั้นว่า
อยู่ไทยโดย
ขั้นว่าซ้ำได้ซ้ำหนึ่งนั่นสิบริขี่เลยแม่เพราะว่าหนึ่งมามันโอ้มันแพงได
โดย โดย
โดย
อยู่สวรรค์นี่บ่มีแต่อยู่สวรรค์นี่บ่
โดย
เบิดบ้านเฮาก็มีแต่ของข่อยกับของอันอายุนี่แหละ
อ๋อโดยโดย
อันอยู่ใช่
ยุ้ยเฮียยุ้ยเมืองพินนี่แหละ
บอกเรียกว่ายังอยู่อยู่ตรงเห็น
บ่เฮียยุ้ยเมืองพิน
อันอัน
กระเจรถอยู่พี่เฮ้ย
งาน งานอยู่งานงาน
จะจะไปซื้อข้าวบ่เอออันไปซื้อข้าวมาให้เอื้อยกินไป
งานอยู่เมือง
นั่นวะ
งานอยู่เมืองไทยกับติดต่อมาอยู่จักชีจังใดแม่นอยู่ไทยก็ให้ไปแสดง MV เพลงอยู่เลยค่าโตหาหมื่นยังบ่ได้ไปจะชิได้เพราะยังมีเรื่องบ่ไหวบอกแค่นี้บ่พัง
ว่าผัก
บอกยังบ่พัง
ไอ้แม่เปิดบล็อกเปิดคลิปปะ
โดยเปิดคลิปอยู่
โอ้ยลืมสบายดีสบายดีทุกคน
ด้วย
จนย่างก็บอกจะโดนลืมสบายดีอันนี้เอาหัวพักอันห้องห้องไม่ใหญ่มันปลูกในเฮือนนี่แหละ
ว่า โดย
งามเนาะ
มาตักแดดแล้วพ่อนมาตักแดดเป็นเขาหน่อยรถน้อยๆพ่อนขี่เบนซ์วะอยู่ไหนของเจ้าเอามาขี่
ขี่แสขี่แสดงนะขี่แสดงนะบ่
รถมีพระได้ขี่เป็นวะ บ่แบบบริแสดงแสดงนะให้ให้เจ้าขี่รถโคเล่า
บ่ ว่า
มันมีโคเล่าอีห่างคันหนึ่งเลยไอ้ คนเราอีห่างอยู่ข้างเฮือนนะแบบว่าให้ไอแม็กมันคือนะขี่บ่ได้ก็จอดไว้ซื้อให้มันคือแบบว่าเขามีรถห่างคันหนึ่งอะนะ
อืม นี่ เลย
เราขี่ได้
แต่ว่ารักๆก็ให้ไอแม็กแล้วฮะเดี๋ยวเสียใจอะไรรอนะเอาสมบทบาทเลยแหละ
ได้ เลย
เออ เอาสมุนปากกันให้เสียใจแบบ
นี่
ให้ ให้แม็กเสียใจเลยให้เราบิดโหลดไปเลยโหลดก็ได้
บอกให้เราแบบนอนให้แบบอีหลากอีเลียแบบ
เออนั่นแหละ
แบบฝากกันยังว่าไทยอีสานเขาไหนบอก
ต้องนุ่งทรง
เออเหตุแบบนั้นก็ได้
ทรง
ต้องนุ่งทรง
เปื้อนแน่แหละ
ขาดเสื้อขาด
ขาด ต้องนุ่งทรงขาดเลย
เออมี มีบ่สงขาดจะมีบ่
บอกแล้ว
บ่มีเดี๋ยวให้
ไปซื้อส่งขาดมา
ต้องต้องมีทรงขาดเชือกขาดมันจังสิคือ
แล้วก็ทาหน้า
อืมเปื้อนแน่คือๆแน่
แมนเปื้อนๆนะ
เห็ดหน้าแบบดำๆหน่อยน้อยหนึ่ง มันจังสิคือว่า อันคนถูก
แม่นแหละ
ถอนมองมันบ่คือกระเป๋าก็ให้เรามาพายกระเป๋าขาดแน่
บ่ต้องไป
กระเป๋าบ่พายก็ได้กระเป๋า
บ่หรือว่าบ่พายก็ได้
บ่พายก็ได้กระเป๋า
ไป เริ่มเลยบ่จะหน่อยนี่บ่
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเอาให้เขาไปซื้อน้ำกินอยู่จะหน่อยหมูเข้ามา
บ่ เอาอิ่มเลยนะ
ฮะจะกินยัง
เพิ่นจนยังบ่ได้กินหยังอิ่มแหละ
เอากินข้าวเย็นในห้องเลย
โอ้ยเป็นไรแม่กินข้าวเย็นนี่แหละโอ้เห็ดบาปอ่ะคอยรี
กินข้าวเย็นในห้องเลยข้าวเย็นน่ะนะแข็งอยู่เนาะข้าวกะ
อืม
มันเย็นแบบในบ้านนะบ่ได้แข็งกิน
มีไหมเชื่อพี่บ่
ไม่ชื่อพี่ป่ะ
แม่น
บ่มี
บ่ได้ใส่ไว้สักที
บ่มี เออบ่มี
จับตาไปนี่กันแน่
เอ้าไม่ใช่พี่จะมามาลืม
มาแล้วไปอยู่กับตารถมันมันหิมันเสีย
เอาเฮีย
ไม่มันเสีย
เออเซรีใช่เซรีป่ะห้องเซรีดูเซรีเออห้องห้องออกมาพี่ดูเออจะนอนยังข่าวมานั่งนั่งกินข้าวกินยังก่อนจังหวะกันใจเย็น
โดยโดย
เอาแบบชิวๆก่อนนะ
อันนี้โดยอันนี้ค่ะ เป็นเป็นหยังน้อง
น้ำบ่อน้ำ
บอลนี่ฮะบอลเขาขายปลานิ่นนี่ไง
บ่
ปลานิ่นช่วงเนี้ยปลานิ่นมันแพง
อ๋อ
บ่
ปลานิ่นมันแพงโลหนึ่งสามพวกเขากับที่จริงอ่ะน้องว่าเป็นคนแบบใจอันแบบเขาที่ว่าว่าใจง่ายอะนะ
โดย โดย
แบบว่าหนึ่งมาราคามันแพงแหละเขาบ่อยากเอามาขายไอ้แม็ก
โดย
แม่นแม่น
มาขายคือว่าเขาอีตนคนในบ้านเขาเขาบ่มีเงินซื้อ
แม่นแม่น
เขาเคยขายโลสองห้าเขาจะไปขายโลสองแปดสองเก้ามันบ่คือแบบนี้
อืม
ถ้าว่าอีตนเขาก็เลยยาจะบ่เอามาขายถามมันลงจะเอามาขายคันเอามาขายแล้วอีตนเขาแหละเขาบ่มีเงินเนาะ
โดย อ๋อ
โดย
แม่นแหละ
เขามาซื้อแล้วเขาก็ต่อต่อต่อเขาบัดรุดบ่ได้บัดนี้
คนเขาบ่มีเงิน
โดย
คันเขารุดได้เขาบัดลุกเขาก็เลยเอาเอาบอมาขายดีกว่าบอกแฟนเขาคันว่าอัน
พระเอกพระเอกสวรรค์
นี่พระเอกเหมาะเหมาะกันอยู่น้อยๆแม่เนาะคือเนาะคือคือคือพระเอกกับพระเอกไอ้น้อยแตงได้มือนี่
คือเก่านะ
ที่สองและรอบ้าตัวนี้หามันเกาะใช้ถ่ายรถเฮาได้เอ่ยเกาะใช้ถ่ายรถถอดนะแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ขี่ไปแล้วก็ถอยลงน้ำแล้วก็โดดลงแล้วก็สตาร์ทสตาร์ทแล้วก็แบบรถจักรนะบิดบิดไปแบบรถจักรเลยบอกกัน
ข่อยสิบ่ปะจะไว้ในเมืองพีนเด้อมื้อหน้าข่อยสิกลับเมือข่อยสิกลับเมือหาหาผู้ใหม่บัดนี้
เจ้าสิเจ้าสิเฮ็ดอะไรเมื่อ
เอ้าข่อยขี่รถเมื่อหาผู้ใหม่แล้วรถบูธในหนทางเนาะ
เอออืมป้าเอาพรขึ้นเวียงคือสิม่วนเนาะ
พระเอก
โดยโดย
คือเฮาแบบเป็นคนกินหอดขึ้นไอ้พร
เพลงยังเกาะซื้อเพลงยังเกาะ
ฮะ
เพลงยัง
ยังวะยอมแพ้เขาบ่เดี๋ยวถามหมอหนึ่งมาก่อนก็คือเพลงอะไรเบิ่งเขาโทรหามันก่อนดีเจจอนนั่นแหละ
เพลง
อันนั้นสิมาพี่บ่
มามาซอยกันเบิ่งนะซอยกันกำกับ
ช่วยกันกำกับว่า เออ มันออกมาดีบ่เนาะ
เออพุ่นบอลถ่ายอยู่ผาเช่บางนั้นมันมีเฮือนเก่าอยู่คนแม่แฟนเฮาอยู่ผาเช่บางคุณ
เฮ็ดหยังไปบ่
ก็ได้รถใหญ่ก็ได้เอารถใหญ่ไปพอมันรถมันเที่ยวได้ดิเอารถไปนั่นแหละรถใหญ่ไปแล้วก็จอดวันนั้นนั่นแต่ว่าภาคคุณมันสิมีทงดอกทงหน้านำได้อยู่ติดฮะ
คืออยู่บ่แสดงเสา แสดงเสาคืออยู่บ่วะ
บ่เพลงมันไปเพลงสับ
นั่นแหละเฮาเฮานี่ข่อยนี่
ใช่เลยนะคะ
เอาเงินสะพอนเดี๋ยวจะสะพอนเด้อ
โดย
ภายในบ่แม็กแม่แม่บ่แม็ก
หึ
ถ่ายน้ำเพิ่นแน่
ภายใน F4 ได้
ถ่ายน้ำเพิ่นแน่ไปจะถ่าย เออมันสิมานั่งเฮียงยังเอ่ย
อืม
มันมาถ่ายน้ำกันนี่แหละ
ต้องซอยแบบบ่ต้องซอยขึ้นโอ้อันนี้มันบ่คือ
นี่ จะซอยเป็นยองเป็นยองบ่
แม่นซอยซอยยอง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 ลงค่ะเด้อันเทปอันนี้มันก็บ่บ่คือ
เบิ้งเอาพ่อเราเห็นออกมันปาดมือได้ไง
ซอยลงแบบนี้นะแม่นซอยลงซอยลงซอยลงให้มันนะ
ซอยซิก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 เป็นยองเป็นยองสลีน่าเคยเห็นเป็นเนาะ
เออซอยมันยาวๆแม่นสีเป็นเป็นอันนั้นลงเป็นอันนั้นลง
ส่งเก่ากะ
ขนาดเชิงกับข้าว
โกโปใช่โกโปเกมไทยไม่ใช่เรียนมึงเห็นไงไทยตอนเฮาแสดง
ลงน้องวิลลี่
ซื้อเพลงอะไรวะ
เพลงสู่เขาอะไร เอาได้นี่เลยปะ
เออสู่เขาบ่ได้แม่นแหละ ซื้อเพลงสู่เขาบ่ได้ทุกคนเด้ไอแม็กไอแม็ก
เลยสบายดี
สบายดีเอ็มซีเขาเนี่ยสบายดีเบิ้งเขาจับเห็นไหม <laughs> กล้องหน้าให้กล้องหลังนี่
โอ้คือคนแต่เก่านะ
กล้องหน้า โอ้
เอาพูดเอไทย
อันนี้ไอแม็กไอแม็กนี่จะได้รับบทเป็นพระเอกทุกคนมื้อนี้เนาะแล้วก็ดีเจจอนเนาะดีเจจอนก็มาทุกคน
คือมาหล่อแท้
ไอแม็ก
โอ้สะพอนสะพอนคือบ่ม่วนแท้
เออพ่อนนี่ก็คือเออพ่อนนี่ทุกคนมาฮอดคือเป็นล่มผู้ว่าอย่างเดียวเลยไอแม็กยัง ไอแม็กแบบแห่ๆอย่างเดียวเลยนะบอกยังบ่ได้เลย
สะพอนผู้บ่าวจึงติดตึมเต็มเพจสะพอนเนี่ย
ว่าไม่ชวนไลน์ไม่แต่ผู้ชายผู้ชายติดตามเออพ่อนนะใน
มีใจ
เออ
โดย
ในในในเพจเราในยูทูบเราเนาะ
โดยมีแต่ผู้ชาย
ชวนไลน์ของไอแม็กไอสักกระเทยปะไอแม็กนี่กระเทยติดตามทุกคนเราพอดังๆนี่เอาจะเริ่มถ่ายได้เลยวันนี้เพราะว่า
อืม กระเตย กระเตย
แม่นแม่นเริ่มถ่าย
เอาเอาสุดท้ายตอนนั้น อันนี้เลยก็ได้ตอนที่ว่า
ตอน
ไอแม็กมาซื้อเครื่องเลยเห็นเห็นเขาขี่รถไกลเนาะเห็นเอาพอนขี่รถไกลกับมันกับเชลี่เนาะ
แม่นแม่น เลย
ขี่รถจักรไกลกับเชลี่
โดย โดย
แล้วก็ไอแม็กก็แบบว่าแบบเสียใจเลยนะออกห่างเลยอกหักไปเลย
โดย เน้นแต่อันเน้นแต่ไอ้แม็กนั่นแหละ
เออ
เราเสียใจเพราะว่า
เน้นเน้นแต่ไอแม็ก
เพราะว่าสากของเฮากะถอกขี่รถไกล
อืมอืมมันกับโบราณไหมเนาะ
แม่นเขาขี่รถไกลกับ
จอนฟังแผนซอยหน่อยว่าจังได
แล้วเขาก็คิดอยู่ใส่เพลงเปิดได้ไหม
โอเค ทุกคนเดี๋ยววิลลี่วิลลี่คออนขออนุญาตเปิดเพลงแล้วก็วางแผนกันก่อนแป๊บนึงโอเค
โอ้ยไอ้จอน ไอ้จอนน่ะคิดได้อยู่แล้ว
โอ้
เก่ง ไอ้จอนเก่งอยู่แล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเกี่ยวเอาอีกแล้ว
อืม
ไอ้แม็ก
หืม
มามาวางแผนกันนี่ฟังเพลงก่อน
เลย อ่ะ
วางแผนใส่แมนแมนต้องเห็นแล้วนี่
เลย แล้วพ่อก็ขอบใจเด้อขอบใจเด้อแล้วก็เมื่อเลย
อะโดย โดยต้องเห็นแล้วนี่
แล้วก็รอบช่องกับไอ้แม็กขี่รถมาเลยบัดนี้ โอเค ทุกคนติดตามกดไลค์ให้แน่จ้ะ
ฮะ บ่
เห็นในหันไปที่บอกว่าอยู่ในบอลเก่าเลยนะเจ้าผ่าอยู่ทางไหนจักอยู่ไปดิ
ว้าวว้าวว้าวอะไรกันนี่มันมันจ่อหมดเลย
ไม่เห็นนะ
เออเออจังหวะนี้นี่จอดนี่นี่เห็นบ่นี่
เออ
บ่บ่ถ่ายเบื้องหลัง
โตโตเลยสลิง
เอามาเขาโทรเมื่อกี้นี่ครับบริวิดีโอคอล
ถ่ายเบื้องหลังเพลงเนาะจากเพลงชื่อหยังกะบ่ฮู้
แล้วถ่ายรูปไปเปลือกพาหนึ่งที่ได้จับกล่อง
อ่ะถ่ายแล้วเลย
บอกก็ทายนำกันนั่นแหละแต่ปักซองมาหอดมึงตีก็ดีแล้วมาขอซัพพอร์ต
นั่งยืนแบบเก่าเฮ้ยปินปินหลังสิกกอันนี้
เอาออกเด้อไม่ออกให้ดูไปเถอะ
เลยบ่หับบ่สิ
เห็บเลยบ่
มาแบบเก่ามาพี่เออยืนยืนปีหน้าไปพุ่นหับเลยหับเลยบอกมาตอนนี้ก็สิตายเบื้องหลัง
แม่บอกแล้วบอกแล้วพังกันแหน่
อืม
คอยว่าไปเอาตู้แล้วเพราะว่ามันจะได้ยินมันมันจะได้ยินกว่า
โอ้
แต่ว่าแต่ว่าดังของกล่องมือ
มันดังไหลก็
เออมาทางนี้ทะเลมาจับมือเลยอันน่ะสมพรรู้สึกในได้มาร่วมงานกับน้องครั้งแรกครั้งแรกเนาะเราร่วมงานกันเนาะ
โดยเอาเก็บไว้กันดีใจที่มาร่วมงานกัน
อ๋อสิฝากยังถึงอันผู้บ่าวผู้สาวที่มักกันน่ะอันน่ะในเบิ่งจากใน TikTok ในฝากยังยังไงเนี่ยเขาเจ้า
ฝากฝากทุกคนมาเบิ่งอันเพลงเพลงอันน้องลิลลี่ดอก
โอ้ยบอสอยู่ชื่อว่าอิหยังเกาะจอน
คือ
ดูเขาบ่ได้
คือเขาบ่ได้ฝากฝากในเรื่องละกา
สะพอน
ฝากเขา
สะพอนจะได้
โดยแสดงก็ได้แสดงใจ